หลุดบอกเพศลูก แมธธิว ลิเดียโชว์ภาพ baby คนที่ 3 แต่เดมี่หลุดปากบอกเพศน้อง กลายเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกสามกันแล้ว หลังครอบครัวของพิธีกรชื่อดังอย่างแมธธิวดีน และภรรยาคนสวยอย่างลิเดียสรานรัตน์ตื่นเต้นกันแบบสุดๆ เมื่อกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่ 3 ซึ่งด้านคุณพ่อได้เปิดใจว่าช่วง 3 เดือนแรกแพ้ค่อนข้างหนัก แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว พร้อมเผยว่าดีแลนเข้าใจว่ากำลังจะมีน้องอีกคน ส่วนน้องเดมี่เหมือนยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าเขาเห่อน้องมากกว่าคนอื่นๆ พอเดียเดินไปไหน แล้วเดมี่เห็น เขาก็จะคอยดูแล baby ในท้อง ก็น่ารักดีครับ ล่าสุดลิเดียและแมธธิวพาลูกสาวน้องเดมี่ไปพบคุณหมอเพื่อตรวจความคืบหน้าของ baby คนที่ 3 น้องเดมี่เผลอหลุดปากว่าได้น้องชาย จากนั้นก็เปลี่ยนมาบอกว่าได้น้องสาว เรียกว่าเห่อน้องมากๆ ติดแม่ตลอดเวลา